อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆในช่องคุณทาโร่กันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าในคลิปนี้เนี่ยผมก็กด solo rank นะครับ ก็เป็น ไอ ดี คุณทาโร่เหมือนเดิมเลย นะในเกมนี้นะครับเป็นเกมที่ค่อนข้างจะเจอสถานการณ์ยากลำบากกับ Elsu มากๆนะครับ คือ Elsu เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ค่อนข้างที่จะไม่ชอบเกมที่เล่นกันแบบบวกเยอะๆนะครับ มันไม่ใช่ตัวละครที่แบบ อ่า fight นัวเก่งอ่ะ มันจะเป็นตัวละครที่แบบเล่นเป็นชุดนะครับค่อยๆซูมนะ แล้วด้านบนเนี่ยเดินกันมาทั้ง offlane ทั้ง carry เลยเอา ใครผิดเลนเนี่ย <laughs> ก็ในช่วงต้นเกมนะครับสำหรับเกมนี้เนาะเดี๋ยวเราบอกคร่าวๆไปก่อนแล้วกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็นะครับช่วงต้นเกมเนี่ยเหมือนลิงทีมตรงข้ามเนี่ยจะหลุดนะครับ ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะทำให้ยีน่าทีมเราเล่นสบายนะครับ แต่ว่าโดยรวมแล้วทีมผมเนี่ยยับมากๆในช่วงต้นเกมนะครับเป็นเกมที่แบบโดนหนักมาก แล้วก็มีช็อตที่ผมพลาดเยอะมากๆในเกมนี้นะครับ แต่ว่าเราหยิบมาให้ดูเพราะว่าอยากให้เพื่อนได้เห็นด้วยว่าเฮ้ย Elsu ใน rank เนี้ยมันเล่นยากจริงๆนะ คือใน rank เนี้ยนะครับก็ประมาณคอนต้นนะเออไม่เกิน สิบห้า ดาวนะครับ อาจบางทีอาจจะสุ่มเจอ สามสิบ ดาว สี่สิบ ดาวบ้าง เวลาที่เขามาส่องเนี่ยก็จะเห็นครับว่าเขากี่ดาวนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ช็อตเนี้ยเป็นช็อตที่ผมพลาดนะอ่ะช็อตที่ผมพลาดนะครับ แบบพลาดแบบไม่น่าพลาดนะ พลาดได้แย่มากนะครับ คือ พูดต่อนะพูดต่อนะ คือนะครับช่วงเนี้ยนะครับ ช่วงแบบสิบดาวอะไรประมาณเนี้ยของผมนะครับ ก็จะเจอ ยี่สิบ ดาว สามสิบ ดาวแล้วนะครับก็อาจจะมีเกมที่ยากบ้างง่ายบ้างปะปนกันไปนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าโซโล่ไปถึง Supreme ได้แน่นอนนะครับ ใครที่แบบว่าเฮ้ยกำลังหาแนวทางการโซโล่นะครับเพื่อที่เอาตัวเองขึ้นไป Supreme แล้วแบบดูได้จริงๆเออแล้วก็แบบรู้ได้จริงๆว่าแบบเอ้ยเขาสามารถโซโล่ได้แล้วโซโล่ยังไงทำยังไงนะครับ ก็นะครับลองกดติดตามไว้ดูเนาะเผื่อชอบนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดดูแล้วรู้สึกว่าเออมันได้อะไรบ้างเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กันเนาะเป็นกำลังใจมากๆจริง ๆ นะครับ ส่วนใครที่แบบว่าอยากเล่นกับผมหรือว่าแบบเฮ้ยอยากรู้ข้อมูลเชิงลึก อยากให้แบบว่ามาไกด์ให้อะไรให้นะครับ ก็สามารถสมัครสมาชิกช่องเข้ามาได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเข้ามาลองเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมช่วยดูให้นะครับว่าเพื่อนๆติดขัดตรงไหนบ้างเนาะ เผื่อใครที่แบบว่าเออยังขึ้น rank สูงๆไม่ได้หรือแบบโซโล่แล้วขึ้นไม่ได้กดทีมแล้วก็ขึ้นไม่ได้นะครับ ก็เรามาพูดคุยกันเนาะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับ จากนี้ก็โดนถมหนักๆ แล้วก็ผมตายด้วยพิษมาแกงก้าไปนะครับ อันนี้ก็เป็นการตายตัวที่สองแล้ว ต้องบอกว่าอ้อยเล่นดีมากในช่วงต้นเกมของเกมนี้นะครับ เรียกได้ว่าแบบ โหนได้ใจเย็นมากแล้วก็เลือก timing ในการเข้ามาถึงตัวผมได้ดีมากๆครับ บวกกับตัวเราเนี่ยไม่มีตัวเปิดแบบชัดเจนเนาะแล้วก็โซนสูงไม่ได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมีอารามเนาะแล้วตัว ซิปเนี่ยมันไม่ได้อึดพอนะครับ ที่จะแบบการอารามได้นะครับ แล้วก็ซีซีเราเนี่ยมันไม่ได้แบบชัวร์ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าใน teamfight ช่วง late game ขึ้นไปเนี่ยผมว่าตัวของเตี่ยวเซียนเนี่ยน่าจะช่วยได้เยอะมากๆนะครับ ด้วยความที่เตี่ยวเซียนเนี่ยมันเป็น damage แบบ หมู่เนาะแล้วปรับมาใหม่เนี่ยมัน slow ได้แบบดีมากๆนะครับเรียกได้ว่าสำหรับผมนะเป็นตัวที่แบบติด meta เลยตอนเนี้ย ติด meta เลยนะครับใครแบบเออหา mage ดีๆ mage zone นะครับ teamfight ดีๆนะตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับแต่มันอาจจะแพ้ตัวล้วงแบบเข้าถึงตัวแล้วก็พวกการซีซีอะไรพวกเนี้ยหนักหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ช็อตนี้เพื่อเราไปเก็บมาแกงก้าตรงกลางได้นะ ผมเนี่ยพอเกมมันตามนะครับสิ่งที่ผมทำก็คือผมหาเงินไม่สนหมดแล้ว <laughs> เริ่มหาเงินเน้นการหาเงินแล้วนะแล้วดูแล้วเนี่ยเหมือนจะเล่นไม่ได้นะครับด้านบนเนาะผมก็ปล่อยนะครับไม่สนใจแล้วก็ มาเคลียร์ wave ตรงนี้นะครับแต่ว่าอ้อยเนี่ยดูดิเข้ามาล้วงผมแล้วก็แบบกระโดดดักหน้าด้วยนะครับโอ้โหอ้อยตัวนี้ไม่ธรรมดา อ้อยไม่ธรรมดานะครับเพราะว่ามีการกระโดดดักหน้ามีการแบบเผื่อไปแล้วนะ ช็อตนั้นก็โดนไปเต็มๆนะครับผมคิดว่าเขาจะกระโดดเข้าพุ่มเนาะผมก็เลย ulti เพื่อที่จะจู้ออกมานะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าเขากระโดดดักมาเลยนะ ไม่เป็นไรครับพอเวลาเกมตามอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วเราเล่น carry เนี่ยโอกาสยังมีอยู่นะผมมองว่า ในตอนนี้เราเนี่ยพยายามที่จะหาเงินไม่ว่าจะวิธีไหนนะครับไม่ว่าจะเห็นแก่ตัวหรือว่ายังไงก็ตามผมจะพยายามหาเงินให้ได้นะครับแล้วก็ ต้องมี damage อะอ่าถ้าไม่มี damage นะครับมีแค่ความคิดเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้ต้องมีเงินด้วยนะครับ คือต้องมีเงินด้วยนะถึงจะแบบทำอะไรได้บ้างนะ แล้วจังหวะนี้ซูม creep ไปครับ แต่ว่าอ้อยเนี่ยตัวมาบังนะ shotgun ไม่โดนน่าเสียดายเหมือนกันครับแล้วจังหวะนี้ผมเผื่อใจว่าเขามี ulti แน่ๆผมเลยไม่ flick เข้าไปเล่นนะครับ คือคิดว่าถ้าเสีย flick เนี่ยมันคงไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ สกอร์ให้จะตามเลยครับหกต่อสิบหกเนาะแล้วก็ด้วยรูปแบบฮีโร่เราอะสู้ยากด้วยนะครับ ผมก็เลยแบบรู้สึกสิ้นหวังกับเกมนี้พอสมควรนะแต่ว่าเราก็ต้องหาโอกาสชนะต่อไปครับ มันยอมแพ้ไม่ได้อะเออถ้ายอมแพ้เท่ากับมันแพ้ไปแล้วอะ แต่ผมคิดว่าถ้าเป็นเรื่องของ damage ดี พี เอส เนี่ยเราอาจจะพอได้นะครับในช่วงในเกมเนี่ยถ้าเรามีอ่าธนูตีไกลนะครับเราน่าจะพอทำอะไรได้บ้างในตอนนี้นะ ด้วยความที่ผมก็เล่นเป็นกึ่ง ดี พี เอส อยู่แล้วนะครับก็น่าจะไหวอะ ก็ซูมโดนบ้างไม่โดนบ้างนะครับอาจจะซูมยากขึ้นด้วยเพราะว่าตัวเราเนี่ยเรียกได้ว่าแบบพอเป็นเกมตามเนี่ยมันซูมยากอยู่แล้วมันไม่มีเวลาให้เราเล็งมากนะครับ ถ้าเราเล็งปุ๊บเผลอๆเนี่ยเราโดนอ้อยโดนลิงเข้ามาโหเรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ ไว โอ ก็น่ากลัวนะถ้าเกิดแบบ late game ขึ้นมาเนี่ยก็อาจจะโป๊กเราชุดเดียวเลย ตอนนี้มีลิงอยู่ในพุ่มนะครับแล้วเนี่ยผมก็โดดออกมานะถือว่าจู้ได้สวยนะครับจังหวะนี้ อืม flick หลบนะครับแต่ว่าดูอ้อยดิด้วยอำนาจการเงินนะครับ จริงๆเขาพลาด หลายช็อตแล้วนะแต่ว่าด้วย damage ของเราที่มันเบาเกินไปนะครับไม่สามารถปิดอ้อยได้นะ ก็ก็ทำให้อ้อยเนี่ยรอดออกไปนะครับแล้วเราตายแทนนะ ก็นั่นแหละครับคือพลังของการเงินนะครับคุณจะมีความสามารถคุณจะมีความกล้าคุณจะมีการอ่าน map ที่ดีแค่ไหนถ้าคุณไม่มีการเงินที่ดีผมบอกเลยว่า สู้ยากแน่นอนครับ แล้วซูมไปนะ แต่ว่าน่าจะหลุดระยะไปแล้วนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจมาเคลียร์ wave ด้านบนนะ ช็อตนี้ก็ทำให้การเงินเพิ่มมานะ เพราะว่า ผมตี vanguard ด้วย แล้วก็ตี creep ด้วยนะครับ มีรถถังด้วยอะไรด้วยนะ ก็เหมือนได้สอง wave อะนะครับ ก็ทำให้เงินดีขึ้นมาเยอะเลยครับ แล้วก็จังหวะนี้มาไหลต่อนะ ตีคงตี creep ไปเลยครับ ไม่ทรงไม่สนแล้วนะ เพราะว่า เราต้องการการเงินแล้วนะครับ อาจจะเห็นแก่ตัวนิดนึง มันคือการกดโซโล่อะมันอาจจะเห็นแก่ตัวนิดนึงนะ ต้องเข้าใจนะในในในบางจังหวะนะครับ แต่ว่าไอ้ความเห็นแก่ตัวเราอะเราทำเราเห็นแก่ตัวเพื่อเพื่อเพื่อชัยชนะเพื่อทีมนะ ไม่ได้แบบเห็นแก่ตัวเพราะว่าเราอยากเกิดอยากโชว์นะครับ แต่เราคิดว่าเออ เราน่าจะทำได้ดีอะนะครับ เราน่าจะทำได้ดีกว่าคนอื่นนะ เราก็เลยแบบพยายามหาเงินนะครับ เราเป็น carry แล้วอะ อ่า เราเป็น คนที่ควรที่จะมี damage ในใน timing ท้ายเกมนะครับ เราเลยจะไปต้องเล่นแบบนี้เนาะ ถ้าเป็นนาคอสหรือว่าเป็น jungle ประเภทอื่นเนี่ยผมอาจจะดึง split lane หรือว่าดึงแยกเลนไปนะครับ เพื่อให้เพื่อนเราเนี่ยมีโอกาสหาเงินได้บ้างเนาะ จังหวะนี้น่าเสียดายนะครับ ตรงที่อ่า บัตเตอร์ไฟเนี่ยไม่กล้าเล่นไปหน่อยนะครับ สถานการณ์ตอนนี้เรียกได้ว่าตาม มากๆนะครับ แล้วก็โดนคุม wave ยับเลย ข้อดีอย่างเดียวในเกมนี้นะครับ ที่ผมเห็นเนาะแล้วรู้สึกได้นะครับ ก็คือยีน่าที่พอเล่นเป็นแล้วก็กดเลนลิงได้ด้วยนะครับ เนื่องจากลิงเนี่ยก็ออกไปด้วยแหละในช่วงต้นเกมนะครับ แล้วก็เนี่ยช็อตนี้ถือว่าเป็นช็อตที่ทำให้ผมเนี่ยฟื้นการเงินมาเยอะเลยครับ ได้ shutdown อ้อยนะ ได้เงินมาเกือบห้าร้อยเลย นะครับทำให้เงินผมเนี่ยดีขึ้นมาเยอะมากครับ ตอนนี้เรียกได้ว่าเงินผมตามทีมตรงข้ามน้อยลงเยอะเลยครับ แล้วเนี่ยพอเรามี damage นะครับ อ่า เราก็พอที่จะยิงโซนให้เพื่อนได้นะครับ กดดันอา อารมณ์อารามได้นะทำให้อารามเนี่ยยืนสูงได้น้อยลงนะครับ แล้วโอ้โหจังหวะนี้ครับ ต้องโฟกัสป้อมนิดนึงครับ แล้วพยายามยิงป้อมไปนะ แล้วมาเกงก้านี่ damage จัดมากครับ แล้วจากนี้ผมพยายามจะซูมช่วยนะ แต่ว่าโอ้โห ก็บอกว่ายีน่าเข้าได้ดีมากๆครับ แม่เก็บไปสอง kill เลย ก็พยายามเคลียร์ wave ตรงกลางไปนะครับ เราเหมือนมีอ้อยมานะ เดี๋ยวดูอ้อยนะครับ โอ้โห ต่อ skill ได้ดีมากนะครับ แล้วบวกกับ map มืดพอดีนะทำให้ยิงได้ไม่ต่อเนื่องนะครับ ก็เลย แตกไปนะ แล้วก็โอ้โหยังมาเก็บอีกนะครับ ถือว่าเล่นใช้ได้นะ อ้อยทีมตรงข้ามนะครับ ตอนนี้เราก็มาตัดทางด้านของ buff แดงเลยครับ จริงๆอ่ะ carry นะครับ หลังประมาณสิบนาทีเนี้ยก็สามารถตัด buff แดงได้ตลอดอยู่แล้วนะ ไม่ได้ผิดอะไรแล้วนะครับ เพราะว่า meta เนี้ยนะครับ ให้ความสำคัญกับ carry เยอะขึ้นนะครับ ให้ความสำคัญกับ jungle น้อยลงเนาะ จริงๆก็เป็นมาสักพักแล้วแหละ <laughs> แล้วจังหวะนี้ซูมไปไม่โดนใครนะครับ แล้วซูมอีกรอบนึงครับ เหมือนจะโดนนะครับ ไปโดนทางด้านของอ้อยนะทำให้อ้อยเนี่ยเจ็บไปนิดนึงครับ แล้วก็ซูมไปโดนลิงอีกครึ่งหลอดนะ ตอนนี้ลิงก็เข้า fight ยากขึ้นแล้วครับ แล้วผมก็ยิงลิงไปเจ็บนิดนึงครับ แล้วซูมไปโดนมาแกงก้าหน่อย ตอนนี้อาจจะต้องระวังอ้อยแล้วอ้อยโหนเข้ามาแล้วครับเหมือนอ้อยจะรีบเล่นไปนิดนึงครับ แล้วอาลามมาจับครับ อ้อยครับจังหวะนี้โดนผมโดนผมยิงบ้างครับแต่ว่าโหฝั่งตรงข้ามเหลือเพียบเลยแต่เพื่อนแช่ไว้สวยมากๆครับแล้วจังหวะนี้พยายามยิงสวนมาแกงก้าครับโอ้โหเสียดายครับเขาฟิกหลบ แล้ว damage พิษนี่คือแรงมากเพื่อนๆผมพยายามจะตีดูดเลือด creep นะครับแต่ไม่ทันโอ้โห damage พิษคือเวอร์มากนะครับแล้วห้า stack ด้วยแหละแล้วไปยืนแช่พิษแป๊บหนึ่งนะครับน่าเสียดายเหมือนกัน ช็อตนั้นเนี่ยควรที่จะเป็นช็อตที่เราได้กอบโกยนะครับแต่ว่า น่าเสียดายช็อตสุดท้ายนิดนึงนะครับ แต่ไม่เป็นไรครับสถานการณ์บ่งบอกแล้วว่าเกมเราเนี่ยฟื้นกลับคืนมาแล้วครับพอที่จะเล่นเกมได้แล้วก็เล่นกันได้แล้วนะ ทีนี้ก็คงเป็นเรื่องของจังหวะแล้วครับว่าใครจะวัดจังหวะกันได้ดีกว่านะ แล้วจังหวะนี้อ้อยรีบเล่นมาอีกแล้วครับแต่ว่าลิงเข้ามาครับแล้วผมยิงสวนลิงไป เรียบร้อยเก็บลิงไปได้ก่อนนะครับ แล้วตอนนี้สี่ต่อห้าครับแต่ว่าเราเจ็บหมดเลยนะ แล้วบัตเตอร์ไฟเข้าด้านหลังตรงนู้นครับเอ้ยไม่ใช่บัตเตอร์ไฟยีน่าครับเราเสียยีน่าไปครับจังหวะนี้พยายามจะซูมนะ แต่ว่าไม่โดนนะครับ แล้วซูมไปอีกรอบนึงครับเก็บมาแกงก้าครับสวยครับ แล้วอ้อยมาสวยครับ แล้วบัตเตอร์ไฟไหลด้านในครับสวยมากแล้วเพื่อนเรากิ้งเข้าไปแล้วครับ อ่าแบบนี้น่าจะต้องพยายามตีป้อมไปก่อนนะแล้วเราได้ป้อมมาครับแต่ว่าแวนการ์ดสิที่อยู่ด้านหลังครับจะเอายังไงก็ต้องกลับไปกันก่อน แล้วเหมือนว่าแบบนี้มีโอกาสที่จะเสียป้อมหนึ่งป้อมแน่นอนครับน่าจะเสียป้อมด้านบนนะ โอเคเราเสียป้อมด้านบนไปนะครับแต่ว่าการป้อมตรงกลางไว้ได้เนาะอย่างน้อยเนี่ยป้อมอาจจะเหลือเลือดไม่เยอะครับแต่ถ้าเกิดโดนโถมกลับมาแล้วยังมี ป้อมให้ slow creep ได้บ้างนะก็ยังพอที่จะเกิดมาทันได้บ้างนะครับเผื่อไว้ ตอนนี้มีเวลาว่างผมก็พยายามหาเงินนะครับ พยายามที่จะหาเงินเพื่อซื้อธนูตีไกลแล้วนะ ปรับฟงมาฟ้าเนี่ยผมตัดมาเลยนะเพื่อนอยู่ไกลนะแล้วเรามีธนูตีไกลแล้วครับถือว่าเป็น item key สำคัญเลย สำหรับผมเนี่ยธนูตีไกลเนี่ยคือสำคัญมากๆนะครับถ้าได้ item ชิ้นนี้แล้วเนี่ยเกิดความมั่นใจเยอะเลย อาจจะแบบบู๊ดุดันขึ้นนิดนึง <laughs> แล้วเดินมาจังหวะนี้ครับน่าจะต้องซูมสักตัวอ้อมีอ้อยมา ใจหายแวบเลย โอเคผมซูมเคลียร์ wave ไปก่อนนะครับเอาการเงินขึ้นมานิดนึงร้อยหนึ่งเลยนะเมื่อกี้นะครับ คิวหนึ่งคนเนี่ยได้ร้อยกว่าบาทนะตี creep หนึ่งตัวก็ได้ร้อยหนึ่งอะ <laughs> ห่างกันนิดหน่อยนะครับ แล้วเนี่ยจังหวะนี้มียีน่าอยู่ด้านในนะครับแผนผมเนี่ยก็คือพยายามที่จะให้อ้อยเข้ามาเล่นด้านในครับ แล้วเหมือนจะมาจริงๆครับแล้วด้วยความที่เรามีธนูตีไกลครับก็ ฟิกตามมาครับเราก็ยิงเก็บอ่าอ้อยไปได้นะครับแล้วจังหวะนี้เพื่อนเราเก็บมาแกงก้าไปได้ด้วยนะครับ แล้วลิงมาครับแต่โชคดีที่ยีน่าเนี่ย reflex วัยรุ่นเนาะเตะให้เราไปนะครับทำให้เราเนี่ยยังไม่แตกนะครับแล้วก็เก็บทางด้านของลิงไปได้ด้วยนะ แล้วพยายามจะขึ้นบ้านกันหรือเปล่าครับ ซูมไปครับจังหวะนี้ ซูมอีกนัดนึงครับ โอเคเหมือนจะยังขึ้นไม่ได้นะ อ่าแต่ว่าเรามีโอกาสได้บาแลกตรงนี้สูงมากๆครับ โอเคแล้วเหมือนเราจะได้บาแลกมานะ แล้วซูมไปอีกรอบนึงครับ แต่ระยะเนี่ยไม่ถึงไปแล้วนะจังหวะนี้ผมก็เลยเดินดื้อๆมาตีป้อมตรงกลางเลยครับแล้วมี wave creep มาต่อนะยกออกมานิดนึงครับ โอ้ชนะเฉยเลย <laughs> โอ้โหแบบ จากสถานการณ์ที่เราโดนกดดันในช่วงต้นเกมนะครับอ้อยที่เล่นดีมากๆนะครับแล้วก็เหมือนจะโดนสวนแล้วก็มีอาการแบบเสียโมเมนตัมไปนะครับทำให้เราเนี่ยฟื้นกลับคืนมาเนาะ ก็สุดท้ายกลับมาชนะแล้วก็ได้ เอ็ม วี พี ไปด้วยนะครับสำหรับ Elsu นะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเพื่อนๆจะเล่นนะครับไม่ค่อยแนะนำใน rank Com ถึง Con ต้นนะหลัง Supreme ไปเนี่ยเล่นได้ดีมากๆนะครับแต่ประมาณนี้แล้วกันถ้าเกิดเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าไปนะครับบ๊ายบาย